หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
สวัสดีคุณดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมนะอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับผมแล้วในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับแต่ทุกคนเบื่อไหมที่เราเวลาปกติเราเล่นโซนฟรีสไตล์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศไว้คุณผู้ชมโซนฟรีสไตล์เหมือนกันแต่ระบบการเล่นผิดแปลกไปเว้ยแล้วตัวก็ตัวเหลี่ยมๆเนี่ยทุกคนอาจจะชอบนะพวกเหลี่ยมๆเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะกูในสมองนี่เหลี่ยมเตอะเลยมึงอ่ะมึงแปดเหลี่ยมเลยกูแค่สามเหลี่ยม
เหลี่ยมเหมือนพี่ผมเลยอะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโซนฟรีสไตล์แบบใหม่นะครับที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะครับผมไปนี่นะครับทุกคนโซนฟรีสไตล์ใน map Roblox นะครับนี่ดูคุณผู้ชมเหมือนมากผมไปเห็นมามีน้องส่งมาให้นะครับผมน้องน็อตนะครับถ้าทุกคนอยากให้ผมไปเล่นอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้นะผมนะว่ามี map อะไรมีอันไหนเหมือนหรืออะไรอยากให้ผมไปลองทำอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ผมเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฝากด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น map ที่น้องผมส่งมาให้นะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูซิว่ามันจะเหมือนกันไหมเอาละครับทุกคนเรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับดูสิมีคนอยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยว
ล้างหัวผม
ก่อนที่จะยิงนะเราไปชม map มันก่อนดูสิคุณผู้ชม โอ้โหนี่เกมเหลี่ยมจริงอะเนี่ย ภาพสวย ภาพสวย Free Fire เอาจริงๆดูดิเอาไม่ได้ว่านะเอาดู ไอ้ภาพสวยเกม Free Fire อีก
เกมดีนะ
โอ้ ยิงทิ้งก่อนยิงทิ้งก่อน อุ้ยอุ้ยตั้ง ice wall ตั้ง ice wall แตกแตกแตก เฮ้ยมี skill อะไรอะโคโน่ปะเนี่ย เฮ้ยมีโคโน่ด้วยครับ เอ้ยมีโคโน่ด้วยครับคุณผู้ชม <laughs> โคตรโกงมี skill ให้ใช้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราชม map มันก่อนดูสิคุณผู้ชมโอ้โห อันแน่ โอ้โหเราชมสบายไม่สบายแล้วเราต้องค่อยๆชม แตกเฮ้ยคุณผู้ชมนี่เรามาเกิดตรงนี้แล้วเวลาเกิดเวลาตายนี่มันเหมือนกันเลยอ่ะ เก็บไอ้อะไรระเบิดได้วะเฮ้ยเก็บไม่ได้วะอ๋อไอ้วอลไม่จำกัดครับ ไอ้วอลตั้งได้เรื่อยๆเลยครับ ไม่ดีดีดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเก็บ เอ้ยเหมือนอยู่นะ ทรงด่านอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยภาพสวยกว่าด้วยดูสิปืนคุณผู้ชม UMP แล้วก็ไอวอลลูกซองนี่เป็นลูกซองอะไรวะเนี่ย อ๋อลูกซองไอ้นี่ครับลูกซองเขียวที่มันบวก damage อ่ะเอ้ยตั้ง ice wall โอ้โหตั้ง ice wall ไม่ทันแตกเลย คุยอยู่เท่านั้นแหละโธ่ไม่งั้นยิงกูไม่ได้หรอก เอ้ยน็อตพี่เจอน้อง น็อตพี่เจอน้อง
ได้พี่ผมเองพี่
ปั๊มโอ้ damage 150กว่า น็อตเดี๋ยวเราตีกันเว้ย
เฮ้ยพี่ตังไปเอามาที่ไหนอะพี่ปืนเอดับอะพี่ไปเอามาที่ไหนอะเฮ้ย
มีไงมันมีอยู่ในช่องเนี่ยมีอยู่ในช่องเนี่ย
ได้หรอ
ปั๊มโอ้157โคตรแรง
ตั้งให้บอกไว้ก่อนตั้งให้บอกไว้ก่อน
เอ้ยตั้งวอลขึ้นไปวะขึ้นไปข้างบนวะ เอ้ยแล้วก็มีซองยาวด้วยนี่ซองยาว
แรงบนพี่ไม่ได้
เอ้ยสกาฉลามว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะถือสกาฉลามเลย
พี่สวยสวย
มึงมีป่ะมึงมีป่ะเดี๋ยวลองยิงก่อนลากหัวเลย ยิงกันลากหัวลากหัว
ไม่ดูตัวนะไม่ใช่ Free Fire แล้วป้อมไม่ดูตัวนะ
เอาป้าไม่ดูดตัวเหรอ
ใช่ใช่พี่ไม่ใช่ Free Fire แล้วอันนี้ไม่ใช่ Free Fire ที่ผมเคยเล่นแล้ว
ปั๊มเอาเฮ้ยลากหัวไม่ติดเฮ้ยลากหัวไม่ติด แตกดิเอาเฮ้ยไม่ตายวะ เรื่องเท่าไหร่วะเนี่ยเรื่อง200เหมือนกันวะเนี่ย ดูดิครับคุณผู้ชมนี่ครับ top board ครับใครอยู่ top วะเนี่ยโอ้โห kill ไป 5,300 โคตรเยอะ
โอ้
นี่นะครับบอร์ดในห้องเราตอนนี้นะครับคือตอนนี้ก็คือคนชื่ออะไรวะเนี่ย kill ไป35แล้วนะครับผม kill ไป10โอ้โหโหดมากไปเดี๋ยวเราเล่นให้ดูดีกว่าว่าความตึงของเราจะเป็นไง ก่อนที่เราจะไปบั๊ก
พี่งั้น
มาดิ
ผมยิงได้เลยพี่
อุ้ย ไอ้น้องลุงแม่งพี่ช่วยยิงอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงตายซะฆ่าน้องหัวยิงศพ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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห
ยิงศพด้วยนี่
ยิงศพ
แตกแตกอันนี้ละน้อง
เออไปหา
ทุกคนอาจจะ งงนะครับว่าทำไมชื่อผมมันชื่อว่า เดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวยิงให้ดูนี่ครับ KOV1 ตังซ่า95นะครับคือมันเป็นชื่อแบบชื่อ ID เกมผมไงมันก็เลย ขึ้นอย่างนั้นนะครับผม อุ้ย แต่ชื่อในเกมเนี่ยเห็นไหมSongDoHe 14 คิวแล้วมาเดี๋ยวเราจะแซงไอ้แฮกกันครับ ดูซิว่าเราวันนี้เราจะมาที่1ของเกมนี้กันไหม AW แตกแตกโอ้แรงจัดแรงจัด AW ปั๊ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอุ้ยเน็ต9 บาทนี่ไงแตกแตก โอ้ยไม่มีคนเน็ต9 บาทใส่ผมเอ้ยเอ้ยน้องใจเย็นน้องเราพวกกันเราพวกกันใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
หลอดเลือด พี่จะยิงทำไม
ปั๊ม โอ้โห
เนี่ยพี่ลองกดตัวคิวแล้วพี่ลองดูหลอดเลือดพี่ดิพี่ตัง
เรื่องมันจะเต็มขึ้นเลยนะกดโคโน่มันก็เต็มขึ้นนะ
ใช่เหรอ
กดโคโน่อ่ะมันก็ขึ้น เลือดมันขึ้นเลยเฮ้ยอันแน่เหลี่ยมอ่ะเราอ่ะโอ้ยหัวเข้าหัวนะเข้าหัวนะเจอดึงหัวนะ เข้าหัวนะนี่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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยกด Q เพิ่มอะไรวะอ๋อเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
เอ้ยพี่ตัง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 ขึ้นมาได้พี่พี่ตังพี่ตังพี่ตังขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้เหรอรับไปรับไปรับไปแล้ว
ได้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 
เอาเหี้ยติดขึ้นไม่ได้แล้ว เอ้ยไม่มีคนอยู่ข้างบน
พี่มีคนอยู่ข้างบน
มันมีตัวเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เออมีตัวเหลี่ยมมีตัวเหลี่ยม
นี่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 แตกแตกขึ้นบนกันขึ้นบนกัน ไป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  ขึ้นมาแล้ว แตกมาดิครับ
อุ้ยสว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 ยเดี๋ยวผมตั้งให้วอลฟรีก่อน
โอ้ยิงไม่เข้าเลยครับโคโน่อยู่ อุ้ยมันมีติดด้วยอ่ะเฮ้ยมันไม่เหมือน Free Fire นะดูดิดูดิติด ติดครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย
แล้วถ้า Free Fire นี่ยิงทะลุไปแล้วนะ
รู้แล้วเนี่ย
เอ๋
แหละ
โอ้เกมไม่ดีเลยไม่เหมือน Free Fire เลย Free Fire ยิงทะลุนะครับเธอ
ใช่ครับ ไฟนี่คือปั๊บ
หัวนะหัวนะขึ้นแดงนะเลือดแดงนะเลือดแดงนะ เลือดแดงนะเลือดแดงนะอุ้ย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 ไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันเอาว่ะ อุ้ยตั้งไอวอตั้งไอวอตั้งไอวอ ตึงเหรอตึงเหรออุ้ยแน่แน่กระโดดกระโดดนี่ไงตาก เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้โห เอาผมไม่ลงอะครับน้องๆ ปุ้ม ปุ้มโอ้โหมันจุกมันจุกมันจุก จุกเหรอจุกเหรอจุกเหรอแตก เรามันตึงไอพี่เองพี่น้องพี่เองน้อง
<laughs> ผมเองพี่ผมเอง
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
เหมือนกัน
แล้วเราจะเอ้ยพี่ที่สองแล้วว่ะพี่ที่สองแล้วพี่จะที่หนึ่งแล้ว
โอ้ยใช่เหรอพี่
เออ เฮ้ยมันยิงไอ้วอลแตกป่ะวะ
แตกพี่แตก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 
เอ้ยอุ้ยไอ้นี่มันพักเหลี่ยมอยู่ริมว่ะไอ้น้อง
ผม
ป้าเอ้ยมีคนเข้ามาโอ้ยอยาก skin เท่ๆแบบต้องทำไงวะทำไมพี่ไม่มี skin เท่ๆเลยอ่ะ ไอ้นี่เพิ่งเกิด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 ฮัลโหลเฮ้ยเพื่อน
ใช่เหรอพี่
ไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อย ตัวนักกล้ามตัวน้อยเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดใช่ใช่ที่หนึ่งอ่ะไอ้นั่นที่หนึ่งเฮ้ยมันจะยิงกูอ้าว
ใช่พี่ อยู่ยาวเลยอ่ะ
โอ้ยลูกซองลูกซองนะลูกซองนะโอ้แตก เฮ้ยตัวนี้มันซื้อไงอ่ะอะไรอ่ะ R 147
ต้องใช้ Roblox พี่ไม่ใช่ดิมันต้องใช้ Robux ซื้อพี่มันต้องเติมพี่ปืนเติม
อ๋อเป็นปืนเติมเหรอ
ใช่พี่ปืนเติม
เอาแตก โอ้มันเป็น skin อะไรวะเนี่ยอุ้ย skin ในนี้ Free Fire ก็ไม่มีนะครับ เสือยาเห่าลูกเห่าทำไมพ่อทำงานอยู่ โอ้โหนั่นโอ้โหอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงนี่เปิดโคโน่ปั๊มหัวแตกสนหัวนะดูดนะดูดหัวนะ ไอ้น้อง
เฮ้ยพี่ทำไมปืนนี้เป้ามันดีดอะพี่ผมเล่นไม่เป็นอะ
เรา ลูกซองกันลูกซองกัน
เป้ามันไม่นิ่งอะ
เล่นเปล่าลูกซอง
ได้พี่ได้
จะยิงไอ้นี่ทิ้งก่อนยิงไอ้นี่ทิ้งก่อน ปั๊มอุ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย ปั๊ม ปั๊มเออแตกแตกแล้วแตกแล้วมาน้อง
มาเดี๋ยวผมนั่งกลางให้วอลโชว์พี่มา
นาง ตายวอนี่นี่นางตายวอนี่ นี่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 ไอวอหนึ่งหนึ่ง ปั๊มนี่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  ปั๊ม
โอ้ยไม่ไหว
นี่มาดีมาดี ปั๊มโอ้ยไม่โดนไม่โดน ปั๊มมาดีมาดีมาดี
นี่ไงตั้งไอ้วอลก่อน
นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติด ปั๊มเอาเฮ้ยกระสุนกระสุน ปุ้มปุ้ม เงยยิงทีละนัดไม่ได้ว่ะต้องยิงสองนัดแล้วน้องเกมมันเล่นยากเกมไม่ล็อก เกมมันไม่ล็อกเกมมันไม่โดนโดนนะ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 
โดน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  อุ้ยโดนนะ
อุ้ยอุ้ยกูจะแตก มาดิมาดิอย่ากด skill นะอย่ากด skill นะ มาดิ อุ้ยอุ้ยกระสุน มันโดนโดนเอาเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
มึงโดนคนอื่นยิงอ่ะแม่งเอ้ยมันมายุ่งอ่ะ ยุ่งอะไรวะยุ่งอะไร มาดิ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  โถน้องผมตายเลยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ไปแล้วพี่ผมกลับไปละ
อยู่ที่เดิมน้องเจอหน้าใสเลย
อุ้ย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 
ปั๊มเอ้ย
มีตัวมีตัวมี
คนอื่นมายุ่งเหรอ ยุ่งอะไรวะฮะยุ่งอะไรยุ่งอะไรฮะยุ่งอะไรแตกซะ เราคลองว่ะตรงเนี้ยโทษที อุ้ย อันแน่มีคนเหลี่ยม AW ปั๊มแตกดีครับโอ้โหสไนพี่โนหนึ่งไอ้น้อง
มาแล้วพี่ที่เดิม
มาแล้วมา
ผมรอพี่อยู่ที่เดิม
ปั๊มโดนไปหนึ่งนัดเปิดก่อนได้เปรียบ
อุ้ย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 โดนหัวโดนหัวเข้าหัว ตั้งส่วนหัวผมอะ
ปุ้มปุ้มมาดีมาดีตั้งไอ้วอ
อุ้ย ไงวะได้วะ
จะตายจะตายปุ้มปุ้มมาด
กระโดดกีระโดดกระโดดยิงกระโดดยิง กระโดดยิงกระโดดยิงแบบใน
ปุ้ม
Free Fire
ปุ้มมันเอ้ยไม่โดน ตั้งไอ้วอครับตั้งไอ้วอ ปื้อ
อือโอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสามศพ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 ให้ด้วยนี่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 
โอ้ยทำสมนะทำสมนะ
จะโดนแอดมาด่ามาเนี่ยเอ้ยพี่ขึ้นที่หนึ่งแล้วน้อง
ปุยมุ้ย ใช่เหรอ
พี่ขึ้นที่หนึ่งแล้วเอ้ยก็ยิงผิดยิงผิดนึกว่าไอ้นู่นมาปุ้ม ปุ้มปุ้ม
เฮ้ยมีคนกดโคโน่
ไม่ได้กดโคโน่กดเพิ่มเลือด
ปั๊มปั๊ม
ยืนเลยยืนเต้นยืนแอค
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ยืนเต้นยืนแอค
วิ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 
เฮ้ยคนอื่นมาเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่มีใคร
ปั๊มปั๊มอุ้ยโดนหัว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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวจะตายจะตายจะตาย จะตาย
โดนหัวนะโดนหัวนะ ปั๊ม
เออไอ้นี่มันตึงเหรอไอ้นี่มันตึงนะไอ้นี่มันตึงนะ
วิ่งไล่ยัดเลยวิ่งไล่ยัดเลย
มาดิมาดิมาดิ มาดิครับอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตาย
อุ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัว
มาดิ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 อัดตัวแตกอัดตัวแตก
โอ้โห
อัดตัวแตกครับ นี่ไงเล็งนานหรือเปล่าเราอะฮะเล็งนานไว้หรือเปล่า ปุ้มไอ้วอ
เ
ปุ้มไอ้วอเป็นไงเป็นไง
ว้ย
เป็นไงเป็นไง ตึงจัดตึงจัดตึงจัด
ผมอะ นั่นแน่
ชีวิตนี้ชีวิตสุดท้ายแล้วมาดิครับตั้งไอ้วอนี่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 มาดิมาดิผิวว่ะผิวว่ะไงตั้งไอ้วอด้วยอ่ะ
ทั้งหลายวอด้วย ถึงเกินปุยมุ้ย
อันแน่มีคนจะขึ้นมีคนจะขึ้น
มาผมเจอตัวพี่แล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหนฮะ โอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเข้าหลังเหลี่ยมเข้าหลังครับเหลี่ยมเข้าหลังนี่ครับแย่เหลี่ยมเข้าหลังอ๋อเหลี่ยมเข้าหลังอ๋อ
อุ้ยอุ้ยแย่ ตายแล้ว
มาดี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 เอาพี่ลงอ๋อพี่ลงอ๋อ อุ้ยสไนด์มันตึงจังวะโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับก็แตกแล้ว คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ Roblox Free Fire นะครับกับในโซนฟรีสไตล์เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรแปลกๆใน Free Fire มาอีกนะครับถ้าใครมีไอเดียยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยแล้วกันนะผมจะไปอ่านทุกเม้นต์เลยนะครับจริงๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใครชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
บาย